สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสุกูสุคนเนาะค่ะมื้อนี้จันจิลากะมีแนวทางตำลาวมาฝากอีกคือเก่าเนาะค่ะตำลาวกะสิย้อนขึ้นไปมื้อวันศุกร์เนาะค่ะตำลาวแซ่บเนาะค่ะเข้าโตแต่ว่ามันสิเข้าโตกันเนาะค่ะ เข้าโตกันว่าจั่งใดก็คือเลขทะเบียนบ้านเนาะค่ะ605เนาะค่ะก็เลยมาตัด2โตให้พี่น้อง FC ไปเนาะค่ะ60 90นะคะ ที่นี่ก็เลยมาเข้า90เนาะค่ะกับตำลาววันศุกร์ก็แซ่บไปเนาะค่ะเนาะบัดนี้มื้อนี้เนาะค่ะเป็นตำลาวของวันจันทร์นะคะ จันจิลากับฝันรวบรวมตั้งแต่พูนมาเนาะค่ะก็มาฝันคืนที่สองนี่ฝันว่าได้ออกรถเนาะค่ะได้ออกรถใหม่ว่าซั่นในความฝันบัดนี้คืนที่สามโอ้คืนที่สองได้ออกรถใหม่แล้วก็มีปู่ฤาษีเพิ่นก็มาเจิมรถให้เนาะค่ะก็ว่าฝันดีนั่นล่ะบัดนี้คืนที่สามมาเนาะค่ะคืนที่สามนี่ก็ฝันอีกคือเก่าเนาะค่ะบัดนี้ฝันว่าไปยืมรถเพิ่นมา ยืมรถเพิ่นมาขับแล้วมาตำเสาไฟฟ้าว่าซั่นแต่ว่าตำก็บ่ได้ตำแรงเนาะค่ะยู้ค่อยๆบัดนี้กระจกหน้ารถน่ะรถหายไปบ่มีกระจกเนาะค่ะก็เลยในความฝันตาไปเหลือบมองเห็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ9078ว่าซั่นคิดมักมาแต่มื้อพู้นล่ะใจขึ้นเนาะค่ะก็เลยฟ้าวจดไว้ย้านลืมเนาะค่ะแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะก็สิ90นี่มันก็ออกไปแล้วเดะเนาะค่ะ90มันออกไปแล้วก็เหลือ60ยังสิตาม60กับ05อีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคันมักนำจั่งค่อยตามบัดนี้ฝันนี่ฝันจั่งใดฝันสามคืนซ้อนจนขนคิงลุกเนาะค่ะก็เลยบอกพี่น้อง FC ว่าสามารถไปได้เทิงตำไทยตำลาวแล้วเลขที่ให้ไปมื้อวันศุกร์เนาะค่ะบัดนี้โตใดที่มันออกแล้วก็สิตัดออกไปเหลือแต่โตที่มันยังบ่ทันออกเนาะค่ะสิจ่งโตที่ยังบ่ทันออกนี่ตามคือเก่าเนาะค่ะแล้วก็มื้อนั้นฝันเห็นปู่ร่างทรงแล้วก็เพิ่นมาเจิมร้านให้แล้วก้มลงไปทางใต้ชั้นร้านขายของไปเห็นเหรียญ10วันศุกร์นี่มันยังบ่มา10นี่มันยังบ่มาก็ยังสิตามมางวดนี้คือเก่าเนาะค่ะให้มันมางวดนี้ก็สิตาม10อีกคือเก่าเนาะค่ะก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าก็ยังมักตัวนี้คือเก่าเพราะว่าเพิ่นเน้นให้ว่าเหรียญใหญ่ส่ำพี้เนาะว่าแม่นเหรียญกระด้งแต่ว่าหั้นเป็นเหรียญ10มันหลายเหรียญคือหยังนี่ก็เอาไปแจกร่างทรง ก็เลยมื้อวันจันทร์นี่ก็เลยสิตาม 10 คือเก่าเนาะค่ะ ส่วน 90 คันมักก็จั่งจัดเด้อ เพราะว่ามันออกไปแล้ว จันจิราสิบ่เน้นเนาะค่ะก็สิเน้นตั้งแต่ 60 แล้วก็เลขทะเบียนรถ 78 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ คือตำลาวนี่บางคนบางท่านเนาะค่ะ FC เพิ่นก็ถามว่า เอ้า จันจิราบ่ไปขอตำลาวกับแม่นาง 12 บ่จั่งซี้นะ จันจิราว่าสิไปขอกับแม่นาง 12 อยู่เนาะค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะเนาะค่ะ จันจิราว่าสิไปขอเลขตำไทยกับแม่นาง 12 สิลองไปจุดธูปเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สิขอตำลาวพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงว่างหั้นนี่ก็ยากหลายบ่ได้ไปขอเลขกับแม่นาง 12 เนาะค่ะ ก็สิมี FC บางท่านก็รอเลขแม่นาง 12 อยู่เนาะค่ะ ก็เลยพักไปช่วงหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเข้ามาช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งก็หลุดไป ก็เลยพักไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอันนี้เริ่มเข้าอีกแล้วก็สิลองไปขอกับแม่นาง 12 เบิ่งเนาะค่ะ คันขอแม่นาง 12 ก็สิเป็นเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูป คันก็ FC ก็ติดตามไว้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่รอเลขธูปตำลาวกับแม่นาง 12 คงสิเป็นงวดมื้อวันพุธเนาะค่ะ เดี๋ยวจันจิราสิไปตามเลขแม่นาง 12 ให้เด้อ สำหรับ FC ท่านใดที่รอเลขแม่นาง 12 นะคะ ส่วนมื้อนี้ก็สิเอาเป็นเลขความฝันแล้วก็เลขชอบของจันจิราไปก่อนเนาะค่ะ เลขความฝัน งวดว่างหั้นนี่ก็เข้า 90 แต่ว่ามันบ่แม่นตัวเน้นเนาะ มันก็บ่ได้คักปานใดเนาะค่ะ บางคนบางท่าน FC ก็ซื้อตั้งแต่ตัวเน้นในวงกลม บัดนี้มื้อนี้ก็สาธุเนาะค่ะ ให้มันเข้าในวงกลมที่จันจิราวงไว้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มานอกสถานที่นะคะ มาลานธรรมแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ ก็ขอปู่ย่าเนาะค่ะ ให้ตำลาวมื้อนี้แตกแซ่บๆเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเลข อันนี้เป็นตำลาวนะคะ ของงวดนี้เนาะค่ะ มื้อวันจันทร์นะคะ ตำลาววันจันทร์เนาะค่ะ ตามเลขฝันตัวเก่านะคะ ส่วนเลขแม่นาง 12 สำหรับ FC ที่รอนะคะก็ขอเป็นวันพุธแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ใครที่รอตำลาวแม่นาง 12 นะคะ ขอเป็นวันพุธเนาะค่ะ เพราะว่าตำลาวแม่นาง 12 เพิ่นเงียบมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ วันนี้จันจิราสิขึ้นไปขอใหม่นะคะ ไปขอใหม่ เอามื้อนี้เอาเป็นตัวนี้ไปซะก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง แคปไว้จดไว้เนาะค่ะ ตำลาวแซ่บๆมื้อนี้เนาะค่ะ อันพี่น้องมักตัวใดเนาะค่ะก็จั่งคัดเอาก็ได้นะคะ ตัวรองบ่เอาก็ได้ แต่ว่าจันจิราเจาะให้นี่คือสี่คู่เนาะค่ะ มื้อนี้เจาะให้สี่คู่ในวงกลมสีเขียวเนาะค่ะ หรือว่าบางเทื่อจ้า บางเทื่อก็สิมาบ่แม่นมาในตัวเน้นสีเขียวเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ตามดวงเรานำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้เนาะค่ะตำลาวแซ่บๆมื้อนี้นะคะ 90มาแล้วเนาะค่ะก็สิเหลือ60กับ78เนาะค่ะพี่น้องที่มักแรงแล้วก็นำเลขตัวเก่านี่ล่ะ ค่ะฝันจั่งใดฝันสามคืนซ้อนก็ขนคิงลุกอยู่ แต่ว่าเบิ่งว่าเพิ่นสิมาให้ตำลาวหรือให้ตำไทยหรือว่าสิมาให้ทั้งสองอย่างเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางให้เท่านั้นเนาะค่ะก็อย่าสิว่าหลายโตเด้อพี่น้อง แนวฝันเนาะมันก็คัดได้เหลือส่ำนี้ล่ะ หรือสิเลือกเอาแต่ตัวเน้นตัวเจาะให้ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าก็เป็นเลขความฝัน เลขอัน คันฝันก็สิได้มาบอกเนาะค่ะ คันฝันหลายโตก็ได้บอกหลายโต คันฝันน้อยโตก็บอกน้อยโตเนาะค่ะ ค่ะเอาขึ้นอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ เอาพี่น้อง FC แคปไว้จดไว้นะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะตำลาวแซ่บๆมื้อนี้ให้โชคให้หมานนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่ทางใดก็ให้โชคให้หมานปังๆนำกันเนาะค่ะ ให้ปังๆอีกเนาะค่ะ งวดนี้ให้แตกอีก โชคๆหมานๆจ้า